อ่ะมาเรามาพูดถึงเรื่องเอเซไกกันดีกว่านะ ก็ตามชื่อไลท์นะครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรวะ
อืม
อ่าอนิเมะเอเซไกที่มาเยอะจนเบื่อนะครับผมเดี๋ยวเรามองของเมเอเซไกกันว่าเรื่องดีๆแนวเอเซไกนั้นเป็นไงบ้างเนาะโอเคที่น่าสนใจจากชาวเอกท่านหนึ่งนะครับผมนามว่าอ่าอันสักอย่างไม่พูดชื่อแล้วกัน
เออ อืม
หลังจากที่เขาได้ชมเรื่องฟรีเลนนะครับเขากล่าวว่าหลังจากที่ได้ชมเรื่องฟรีเลนกับสูตรลับดันเจียนเนี่ยถึงได้รู้ว่าทำไมตัวเองนั้นไม่ชอบแนวเอเซไกนะครับผม
อาไม่พูดชื่อ
โอเคเขาก็โพสต์เป็นประโยคสั้นๆนะ แล้วก็หลังจากโพสต์นี้ออกไปก็มีชาวเอ็กเข้ามาแสดงความเห็นมากมาย ก็ถึงพันกว่าเห็น แล้วก็รีทวิตกว่า หกหมื่นกว่าคนที่เขานั่งแสดงความเห็นกันนะ โดยส่วนมากเขาเลยคิดเป็นเกี่ยวกับเขา
อืม
และบางคนความเห็นก็น่าสนใจ เช่น อาสองเรื่องนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้เกลียดแนวแฟนตาซี แต่ผมแค่ไม่ชอบอิเซไกก็นะครับ ตามนั้น จริงๆอิเซไกก็สนุกนะ
อืม
ผมมักจะชอบอ่านมันตอนที่อยากจะอ่านเรื่องราวแนวแฟนตาซีอันยิ่งใหญ่ อ่าสนุกนะครับ แต่ปัญหาคือความอิ่มตัวของมันในตอนที่ปริมาณแนวอิเซไกมันเยอะมากมายมหาศาลนะครับผม
มันเยอะเกิน
และส่วนใหญ่แต่ละเรื่องมันเพียงโคลนของกันและกัน หลังๆมันเลยน่าเบื่อก็ตามนะครับผม โอเค
อืม
มาความเห็นต่อไปทุกแนวทุกแนวมันก็มีเรื่องดีๆกันก็เรื่องเหยทั้งนั้นแหละ แต่เพียงแต่แนวอิเซไกหลังๆมันเยอะไง แต่ให้นำเรื่องดีๆ อันนี้เขาแนะนำเลยนะครับ ก็คือ Log Horizon Re:Zero Mushoku Tensei อิเซไกอุริซัง อินุราชะ อ่าอินุราชะเก่านะ ไม่จริงนะเลเออร์นี่โคตรเก่าเลย โอเค นะครับผม
โอ้โฮ
แนวแนวอิเซไกเป็นวัตถุดิบเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม หาดัดแปลงได้ดีให้ดีกับมันจริงๆอะนะ แต่เก้าในสิบเรื่องตัวเอกเด็กผู้ชายมักมีพลังประหลาดไม่เหมือนคนอื่น แล้วเพิ่มเรื่องสไตล์วิดีโอเกมเข้าไปเท่านั้นก็นั่นแหละครับ โอเค
อืม
จริงๆแล้วคุณไม่ได้เกลียดอิเซไกอันนี้อันนี้คอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเออ นะครับผมแต่ว่าโอเคให้อ่านให้ฟังแล้วกัน จริงๆแล้วคุณไม่ได้เกลียดอิเซไกหรอกแค่ไม่ชอบแนวฮาเร็มตัวละครเอกโมที่เก่งโมเกินใช่ไหมล่ะก็นะ
อืม
โอเคครับผม มีเรื่องความเห็นที่น่าสนใจแต่หลักแต่หลักๆแต่หลักที่สองเรื่องนี้มาดังเพราะเป็นโลกแฟนตาซีวีเพียหรือสร้างขึ้นมาอย่างดี ไม่ใช่ต่างโลกหรือเข้ามาในโลกเกมที่เวลาไล่เมฆต้องมี ยู ไอ ขึ้นมาในเกม ที่เห็นบ่อยๆอยู่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับผมตามนั้นแหละโอเค ก็ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเดี๋ยวผมตอนตัดคลิปเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปอ่านนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะโอเค ตามนั้น
อืม
อ่ะ แล้วก็อ่ะแล้วก็มีความเห็นของคนที่เขาแปลโพสต์นะครับผมส่วนตัวเอสเองก็ตามเรื่องที่ดังๆอยู่นะเช่น Overlord ผู้กล้าโลกแต่เรื่องใหม่ๆไม่ค่อยตาม พอรู้สึกซ้ำซากเหมือนเนี่ยตามที่เขาว่าจริงๆเช่นตอนแรกตัวเอกโดนโกงหักหลังแล้วไปเจอแนวนี้แอดขี้เกียจอ่านทันทีและถ้าอ่านข้ามไปเฉพาะตอนที่ตัวเอกล้างแค้นเลยก็ได้นะครับ
อืม
ตามนั้นแหละ โอเค
อืม
มา ก็ อ่าแนวของฟรีเรนกับแนวของหมอยาอะไรตามมันคือแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีนะครับแต่เขาที่ยกมาเขาบอกเหตุผลว่าทำไมแนวถึงไม่ชอบแนวอิเซไกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อ่าเราจะพูดไงดี คือแนวอิเซไกที่ในตัวของ ในช่วงสองซีซั่นที่ผ่านมาที่ตัวของ สูตรลับสลับดันเจียนที่ฉายซีซั่นนี้แล้วก็เป็น ซีซั่นหน้าจะฉายอีก cover หนึ่งเนาะและฟรีเลนก็จะจบในซีซั่นนี้ต้องพูดว่า แนวแฟนตาซีอ่าแนวต่างโลกแฟนตาซีที่คอนเซปต์แฟนตาซีเหมือนคล้ายๆฟรีเลนกับตัวของดันเจียนเมชิที่เป็นแนวแฟนตาซีกันแต่อันนี้ผมก็ยกกับความเป็นแนวอ่าแฟนตาซีอิเซไกนะแล้วเราบอกว่าไอ้เรื่องกระแสที่มันแบบ
อืม
ความเป็นแนวต่างโลกใน Fall กับ Winter ไม่ได้มีเรื่องไหนได้กระแสดีเท่าฟรีเลนกับ สูตรลับดันเจียนหรือแม้กระทั่ง Shangri-La Frontier สำหรับผมอะ Shangri-La Frontier คือเรื่องแนวต่างโลกที่เป็นแนวต่างโลกเกมนะไม่ใช่ต่างโลกที่เป็นเกิดใหม่นะที่เรียกว่าในมุมมองผมคือเป็นแนวโลกของเกมที่แนวผมเรียกว่าต่างโลกตามเป็นอิเซไกประมาณนี้กันแต่จะเป็นอิเซไกเกมประมาณนี้แล้วกันก็คือนี่คือแนว
อืม
อ่าต่างโลกที่สำหรับมุมมองผมคือดีที่สุดในช่วงที่ฟรีเลนกับ เดอะเจเมชิฉายตอนนี้เพราะเป็นเรื่องที่ทำแนวเกมได้ดีจริงๆผมแนะนำนะครับผม Shangri-La Frontier
อืม มีความ hardcore แบบ Dark Souls พี่
ใช่คือมันเป็นแนวที่แบบว่าไอ้เหี้ยถ้ามีเกมอย่างงี้จริงแล้วเป็นออนไลน์กูก็เล่นน่ะ กูก็อยากเล่นน่ะไอ้เหี้ยคือเกมมันดีจากวะกูอยากเล่นมั่งมา
บอสผ่านบอสแต่ละตัวผ่านยากนะพี่ เกมดีแต่บอสแต่ละตัวแม่งผ่านยากนะพี่
แต่แต่มันน่าเล่นปะล่ะ แต่แต่แต่มันน่าเล่นไหมมันโคตรน่าเล่นเว้ยกูอยากสนุกเว้ยกูอยากแบบ
มันก็น่าเล่นจริงแหละ
ไอ้เหี้ยกูอยากตายตายตายเพราะบอสเจอบอสโหดแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเราทำไงเราก็วางแผนทำไงก็แม่งตายดีวะกูแม่งเราก็ไปจัดการกันต่อตายกี่สิบรอบช่างแม่งเดี๋ยวกูจะไปสู้กับแม่งต่อ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็สนุกไงถึงแม้บอสจะโหดจริงๆแต่ระบบของเกมทุกอย่างมันดีไปหมดอ่ะ ก็เห็นบรรยากาศของ Shangri-La Frontier สร้างมาปะล่ะเออ
อืม
นะครับตามนั้นแหละโอเค
มันก็ดีจริงๆอะไร
มาพูดอิเซไกอิเซไกจริงๆแล้วเรื่องแนวอิเซไกเรื่องแนวไปต่างโลกโลกเกมอุ้ย
อืม
อะไรเลย
อะไรพี่
แนวไปต่างโลกเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงพัดเหมือนเป่าเหมือนเหมือนเป่าไมค์ใช่ไหมแนว
ฮะไม่ได้เป่านะ
เมื่อกี้เสียงไมค์เข้าลั่นเลยเสียงไมค์เหมือนเหมือนลมเข้าลั่นเลยเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อโอเคมาพูดต่อ
ช่างมันเถอะพี่
คือแนวแนวอิเซไกในอดีตเนี่ยบอกว่ามันมันก็มีมานานนะครับมันมีมานานมากแล้วก็ตั้งแต่ตามที่เขายกมาก็คือแนวแฟนตาซีเช่นแบบ Magic Knight Rayearth เนี่ยคือโอ้โหมึงก็ไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยแต่มีดูฟรีใน
อ๋อ
YouTube นะครับเป็นเป็น Official ลงด้วย Official ไทยลงด้วยน่าจะเป็นเด็กลงนะครับก็ไปดูก็ได้นะ Magic Knight Rayearth ไปดูความหลังนะครับผมเออเหมือนจะเด็กมั้งไป
เด็กเหรอ
search Magic Knight Rayearth น่าจะเจอนะครับผม นั่นแหละอืม ไม่เด็กก็ค่ายสักอย่างอะที่เป็นค่ายเล็กสิไทยอะ
อืม
อ่ะแนวต่างโลกมันมันอยู่มานานแล้วเว้ยแต่ว่า
โอเค
ถ้าเราพูดถึงความเป็นแนวต่างโลกจริงๆในยุคที่มันเริ่มบูมมาแบบจัดๆจริงๆนะ เท่าที่เราจำความได้แบบบูมจัดจริงๆน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนสองพัน สิบหก ที่มันเริ่มเยอะแบบมากขึ้นเรื่อยๆนะ
สองพันสิบหกเลยเหรอ
เออ เริ่มเยอะเรื่อยๆนะ เริ่มที่มันเริ่มบูมจริง เพราะว่าจริงๆแล้วแนวต่างโลกในช่วงก่อนๆมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น เออจริงก็มี เอส เอ โอ อย่างเงี้ย Overlord ก็ สองพันสิบสี่ พุกาโร่มาช่วง
อืม
สองพันสิบหก สองพันสิบเอ็ด นู่นเลย แต่ว่าไอแนวต่างโลกที่มันเริ่มมาเยอะจริงๆอ่ะสำหรับผมมองผมผมผมน่าจะลืมไปละจริงๆสองพันสิบห้า สองพันสิบสี่อาจจะเยอะกว่าก็ได้อ่ะอนิเมะต่างโลกที่เริ่มบูมมากขึ้นน่าจะเท่าที่ผมจำได้และจำความได้แนวต่างโลกที่มันเริ่มเยอะเยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆจริงคือตั้งแต่สองพันสิบหกเป็นต้นไป
อืม
มันก็มีพวกแบบอ่าดังๆก็จะมีพวกแบบ Re:Zero อ่าอะไรนะ Re:Zero Overlord อ่าเดสมาสมาร์ทโฟนอ่าอะไรอ่ะเจ็ดเทพอะไรต่างที่เป็นเรื่องที่แบบเป็นแนวอะไรต่างๆนะเจ็ดเทพแล้วก็มีหลังจากนี้ก็จะมีพวกแบบอ่า
อืม อืม
Log Horizon มูเจเซสกายเวซังอ่าเทนเซโอโจไอเรื่องแนวทำอาหารต่างโลกอ่าอ่าไมคิวแบ็คคอมมานีอะไรก็ตามที่เป็นหลายๆเรื่องที่เป็นน่าสนใจโอเจนเซเออสลาม
อืม
โอเวอร์ลอดโนเกมโนไลท์อ่าพุกาโลอะไรเนี้ยหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแนวแบบแนวต่างโลกอะไรตามแต่ว่าพอเราดูเมต่างโลกไปเรื่อยเมต่างโลกจริงๆแล้วตอนเนี้ยถ้าเราไปเช็คจริงๆแล้วผมว่าน่าจะเยอะประมาณแบบร้อยกว่าร้อยกว่าเรื่องแล้วตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันร้อยสองร้อยกว่าเรื่องแล้วแต่เราพูดถึงแนวต่างโลกที่มันแบบมันดีจริงๆอ่ะกี่เรื่อง
อืม มันมีไม่กี่มันมีไม่กี่เรื่องหรอกพี่
อืมใช่ไหมมันไม่มีกี่เรื่องจริงๆเว้ยที่มันจะเป็นแนวดีที่เราแบบเราที่แบบเราโดนใจรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือแนวต่างโลกที่เราต้องการอะนับสีรับรายซีซั่นได้เลยมันมันยังไม่ถึงประมาณยี่สิบกว่าเรื่องด้วยซ้ำจากประมาณสองร้อยกว่าเรื่อง
ใช่ อืม อืม อืม
ร้อยสองร้อยกว่าเรื่องผมว่าร้อยสองร้อยกว่าเรื่องแหละยุคนี้เพราะแนวต่างโลกมันผมไปเรื่อยๆผมว่าประมาณร้อยสองร้อยกว่าเรื่องแล้วแหละที่เป็นแนวต่างโลก
อืม
แต่ว่าแนวต่างโลกที่มันดีจริงมันคือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของจากร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมจริง
สิบเปอร์เซ็นต์จากสองร้อยกว่าเรื่องอ่ะคือว่าแบบไอ้เหี้ยมันก็เลยเป็นมันก็เลยมีคนบ่นมาตลอดว่าแนวเซไก่อ่ะมันเยอะมากเว้ยมันเยอะจนเรารู้สึกเอียนอ่ะมันเยอะจนแบบเราเอียนอ่ะเราเอียนจนแบบไอ้เหี้ยมันเยอะเกินไปเปล่าคือถ้าสมมติอเมะเอ็นเซไกมันเยอะแต่มันคุณภาพทุกเรื่องเราไม่ได้มีปัญหากับมันแต่นี่คือเยอะแต่แม่งโคตรน่าเบื่อเลยแต่เรื่องแนวเซไกในทุกๆปีอ่ะที่มันจะมีเรื่องที่มันดีจริงอ่ะถ้าไม่นับเรื่องภาคต่อที่มันเป็นเมะใหม่อ่ะแม่งก็คือหนึ่งไม่ก็สองบางปีไม่มีเลยภาคต่อภาคต่อแนวต่างโลกแม่งดีแนวแนวต่างโลกใหม่ๆไม่ดีเลยปีที่แล้วก็เคสชัดเจนเช่นโมจิเซ
ก็เริ่มเยอะ อืม อืม ก็จริงนะ อืม อืม อืม
อะไรเงี้ย หรือพวกแบบแนวชิลๆสบายส่วนใหญ่แนวต่างโลกที่มันแบบเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องจริงจังมาส่วนใหญ่มันอยู่เป็นแนวแบบกลางๆแนวห่วยๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบส่วนใหญ่ที่มันโผล่มามันก็เป็นแนวแบบ ไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นแนวกลางๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวห่วยเลยอะไรเงี้ยก็มีดีระดับโอเคจริงนะเรื่องสนใจจริงก็มันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ดีจริงปีที่แล้วก็มีก็จริงๆแล้วแนวต่างโลกมันก็มีความเป็นแนวชิลๆถามว่ามันมีไหมมีครับเยอะแยะเลยแนวต่างโลกที่มันแนวชิลๆไว้แต่ว่า แนวต่างโลกที่มันเป็นแนวแบบชิลๆสบายๆแนวต่างโลกมันมีหลายแนวให้ผมพูดถึงก็โลกของเกมโลกที่ไปเกิดใหม่โลกอะไรก็ตามนะโลกเกิดใหม่โลกที่มันหลุดเข้าไปในเกมเลยโลกที่มันเป็นตัวละครยังไม่ตายแต่ก็ไปเล่นเข้าไปในโลกเกมอย่างเช่น Sword Art Online หรือ Saga Frontier อะไรอย่างงี้
อืม
อะไรเงี้ย มันก็นะ มันก็มีเรื่องแบบในแต่ละแนวมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าแบบ ถ้ามันมีเรื่องแบบโอ้ยังพูดไงดีวะ
เออ
อืม ยังไงดีคือจะบอกอันนี้ก็คือแบบ ถ้าเรานั่งดูมาไอ้เรื่องแนวอย่างเงี้ยที่มันแบบแนวชิลๆสบายๆที่มันแบบ มันมีเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่มันทำให้เป็นแนวชิลๆที่ดีจริงแม่งแทบไม่มีเลยเว้ยคือถามว่าเป็นแนวชิลๆแล้วสามารถตีตีอะไรล่ะตี การตลาดอะไรต่างที่มันทำได้ดีไหมมันมันก็ดีมันก็ทำได้ครับผมแต่ว่าแนวชิลๆที่ผมเป็นแนวต่างโลกชิลๆที่ผมดูมา
อืม
ส่วนใหญ่แล้วมัน มันชิลเกินจนผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแนวต่างโลกแบบแนวต่างโลกชิลๆที่ทำได้ดีได้ขนาดนั้นอ่ะมันก็คือแนวอ่ะมันก็คือแนวชิลๆที่เพิ่มมันคือแนวต่างโลก
อืม
อย่างเช่นแบบเมแนวทำอาหารต่างโลกทำอาหารผมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรดีจริงมันก็มีอะไรจริงถ้าเอามาเทียบกับดันเจียนเมชิคือมันมันสู้ไม่ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าตัวของดันเจียนเมชิมันจะไม่ใช่แนวต่างโลกก็ตามมันเป็นแนวแฟนตาซีเฉยแต่ว่าเทียบกับแนวกลุ่มเม่ทำอาหารกันดันเจียนเมไอตัวของไอตัวของต่างโลกทำอาหารแม่งแซบสู้ไม่ได้เลยครับหลุดอีกแล้วใช่ไหม
อืม อ้าวพี่กาย หมุนหมุนไปแป๊บหมุนไปสักหนึ่งวิอ่ะ
โอเค แม่งแทบสู้ไม่ได้แล้วฉะนั้นในมุมมองในมุมมองผมอะแนวต่างโลกมันเยอะไปมันมันเยอะแบบ มันเยอะไปแล้วถามว่ามันจะมีทางที่จะมันมันจะมีทางที่แนวอิเซไกกระแสจะหายไปไหมณตอนนี้ไม่มีไม่มีทางครับผม ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับผมมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แนวต่างโลกมันจะหายไปก็คือ มันขายไม่ดีทุกเรื่อง ซึ่งมันก็ไม่น่ามีทางหรอกเพราะแนวต่างโลกทุกวันนี้ก็มีเกิดใหม่มีมีแนวแบบมีสร้างใหม่มาจากมังงะนิยายก็โอ้โหสิบเรื่องยี่สิบเรื่องต่อปีก็นั่นแหละก็มันก็สร้างอนิเมะเรื่อยๆไม่เก่าๆบางเรื่องแนวต่างโลกกันเรื่องที่ยังไม่ได้ทำเมะมันก็มีฉะนั้นอ่ะกว่ามันจะตายจริงคือคุณต้องลุ้นให้มันอนิเมะทุกเรื่องแม่งขายไม่ออกอ่ะแม้กระทั่งตัวของมุนเชอร์เซแม้กระทั่งพวกภาคต่อที่มันดีๆอ่ะแม้ขายไม่ออกทั้งหมดเลยเชื่อเถอะเดี๋ยวแนวต่างโลกก็หายไปเอง
อืม อืมจริง
อืม นั่นแหละ คือแบบ ก็นะ คือมันก็เยอะจนแบบพวกเรารู้สึกเบื่อจริงมันก็มันก็มีคนแซวว่าต่างโลกฮาเลมอ่าต่างโลกฮาเลมพระเอกเทพต่างโลกฮาเลมพระเอกเทพต่างโลกฮาเลมพระเอกเทพผมเลยเห็นมีมนี้ผมรู้สึกแบบเออบางอย่างผมรู้สึกเห็นด้วยแต่บางทีรู้สึกว่าเขาอาจจะพูดเกินไปเช่นแบบไม่ไม่สมัยนี้มีแต่ต่างโลกฮาเลมพระเอกเทพผมรู้สึกว่าไม่อันนี้พูดอย่างนี้แต่ว่าถ้าพูดว่าแนว Isekai มันมีแค่แนวแบบต่างโลกฮาเลมพระเอกเทพผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนี้ผมรู้สึกว่าโอเคผมเห็นด้วยที่แบบว่าไอ้เหี้ยคือแบบ
ไม่ อืม
มันก็มีอย่างนี้จริงแต่ถามว่าแนวต่างโลกฮาเลมมันมีเรื่องดีไหมมันมีแต่มันไม่ถึงสิบกว่าเรื่อง
มันก็มี อืม
พระเอกเทพมีเรื่องดีไหมมี แต่แม่งน้อยมาก ที่จะเป็นแนวพระเอกเทพและแม่งทำได้ดีจริงน้อยชิบหายแนวต่างโลกฮาเลมที่ดีมีไหมมีน้อยมาก
อืม อืม อ่า มี ก็น้อย
น้อยมากอีกเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่ะ พี่กายขออนุญาตช็อต feel หน่อยนะ
เออ
มีคนไม่ได้เข้าดิสอ่ะเพราะต้องทำงานตัดต่อ
โอเค เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคุยกันเองนะครับผมก็อ่าโทไอโทโนโมะมันดีครับส่วนในเรื่องแทบไม่มีเลยก็ได้นั่นแหละครับผมมาดูทำอาหารอ่ะโอเคส่วนใหญ่ดูทำอาหารจริงๆก็ได้ก็ใช่ไง
อืม
อ่าส่วนใหญ่คนในดูคือเด็กส่วนเด็กส่วนผมไม่ว่าอะไรหรอกคนที่ต้องการแนวชิวๆนะก็นั่นแหละมันก็ต้องการแนวชิวๆไงก็ต้องการแนวชิวๆผมไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมอ่ะผมพูดถึงมุมมองของไม่แนวชิวๆสบายก่อน
อืม
ไม่แนวชิวๆสบาย
อืม
สิ่งที่ผมต้องการก็คือคุณเป็นแนวชิลยังไงให้คนดูรู้สึกดูแล้วคุณสามารถเสียเวลากับมันได้ในประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงได้โดยไม่ต้องดูตอนหนึ่งแล้วอีกอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงดูต่อไม่ค่อยดูต่อก็ได้ สิ่งผมต้องการคือคุณต้องนำเสนอแนวต่างโลกชิวๆยังไงให้เรื่องนั้นมันดีจริง อ่าแนวต่างโลกที่มันดูชิลแบบชิลจ๋าเป็นแนวผู้หญิงทำอะไรนะกันในแนวต่างโลกคุณต้องทำไงให้เรื่องนั้นเป็นแนวชิลที่ทำให้คนทำให้คนดูหลายคนน่าสนใจได้
อ๋อ
ผมเห็นแนวเนี้ยผมแนวชิลเนี่ย แนวชิลๆที่เป็นแนวต่างโลกชิลตีโจทย์ยังไม่แตกสักทียังไม่มีเรื่องไหนที่ผมดูรู้สึกว่าเป็นแนวชิลๆดีๆที่ได้ดีเลิศขนาดนั้นเลยส่วนใหญ่มันมีแนวกลางๆทั้งนั้นเลยผมเลยบอกว่า
อืม
เฮ้ยถ้าคุณจะดูอนิเมะแนวต่างโลกชิลๆอ่ะคุณไปดูแนว slice of life ชิลๆที่มันดีกว่าก็ได้ ตามนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าแนวต่างโลกอ่ะถ้ามันทำอะไรมันแนวต่างโลกถ้าคุณคิดกันมันจะอะไรที่มันแปลกใหม่จริงคือเป็นแนวต่างโลกฮาเลมแนวต่างโลกพระเอกเทพแนวต่างโลกชิวๆ แต่ที่ผมพูดมาสามทางนี้มันมีแค่ไม่กี่เรื่องที่ตีตรงนี้แตกจริง
อืม ใช่
ๆแนวต่างโลกชิวๆเนี่ยผมแทบยังไม่เห็นเลยที่มันเป็นแนวชิลที่ผมรู้สึกโดนใจส่วนใหญ่มันคือเรื่องกลางๆนั้นปลูกผักต่างโลกเลยปลูกผักต่างโลกก็โอเคเป็นแนวชิลๆแต่กูไปดู Silver Spoon ก็ได้กูดูสนุกกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ปลูกผักเอ็นเลียวอ่ะกูดูปลูกผักต่างโลกที่มันมีพระเอกเทพฮาเลมหรือคุณจะไปดูแนวปลูกผักชิวๆที่เรื่องแม่งดีใช่ไหม สำหรับผมผมไปดู Silver Spoon ดีกว่า อ่ะหรือแนวต่างโลกฮาเลม แนวต่างโลกฮาเลมมีเรื่องดีๆมีไหมมีมูโยเซคือตัวอย่างชัดเจน ตัวอย่างที่เป็นแนวต่างโลกฮาเร็มและเนื้อเรื่องดีมากผมแนะนำให้คุณดูมิโเซถึงแม้ว่าคนเขาจะอคติในช่วงแรกก็ตามซึ่งเขาคิดไม่ได้กันนั่นแหละช่างแม่งเลยว่าหนึ่งนะครับตอนนั้นแหละแต่ว่าแบบ
อืม
ถามว่ามีไหมแนวต่างโลกฮาเร็มที่มีมีไหม แต่คนไปดูมันมีแนวฮาเร็มที่ไม่ใช่ต่างโลกที่มีเนื้อเรื่องดีเหมือนกันดีกว่าแนวต่างโลกฮาเร็มมีไหมมี
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติหนึ่งแนวต่างโลกฮาเร็มมีเรื่องที่ดีไหมมีแต่น้อยกว่าแนวฮาเร็มที่ไม่ใช่ต่างโลก
อืม
น้อยมากที่จะเป็นแนวฮาเร็มดีๆยกเคสแค่มันยเซยังมีอีกเรื่องหนึ่งผมลืมไปแล้วแต่มัน
ใช่
เมื่อเราไปดูอย่างเราไปดูเป็นแนวฮาเร็มที่เป็นต่างโลกได้หรือแนวพระเอกเทพ
อืม
ที่ แนวพระเอกเทพต่างโลกถามว่าแนวพระเอกเทพต่างโลกมีเรื่องที่ดีไหมมี ก็ ไม่ถึงก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงสิบเรื่องอะแต่เราไปดูแนวพระเอกเราไปดูแนวพระเอกเทพที่ไม่ใช่ต่างโลกมีเรื่องที่ดีไหมมีไหมมี แล้วเขาทำได้ดีกว่าไหมก็มี เพราะฉะนั้นอะสำหรับผมอะแนวต่างโลกมันคือแนวที่ สำหรับผมคือแนวที่มันทำได้เนื้อเรื่องได้ตัวเองได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมา มันเป็นแนวที่ ยังไงดีวะ จะพูดไงดี
อืม
คือมันเป็นแนวที่เอาอย่างอื่นมารวมกันได้แต่มันยังใช้คอนเซปต์องค์ประกอบตัวนี้ยังไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ ก็ที่ผมพูดไว้แนวต่างโลกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีดีจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือเรื่องแนวกลางๆ อืม คือจริงๆแล้วนี่สกายหลายเรื่องอ่ะมันในสกายหลายเรื่องมันมีเรื่องมันมีหลายเรื่องที่มีองค์ประกอบที่ดีในเวอร์ชันนิยายกับมังงะเว้ยแต่มาพังเพราะอนิเมะหลายเรื่องก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
สำหรับผมอ่ะสำหรับผมอ่ะผมว่ารู้สึกว่า แนวอิเซไกอ่ะมันมีเรื่องที่ดีหลายเรื่องเว้ย มันมีเรื่องที่ดีหลายเรื่องมากร้อยกว่าเรื่องสองร้อยกว่าเรื่องมีเรื่องที่เนื้อเรื่องดีเลยจริงหลายเรื่องนะครับ
อืม
แต่มันมาพังเพราะอนิเมะก็มีที่ทำให้
ใช่
เรามองว่าแนวต่างโลกแม่งเป็นแนวที่ไม่ดีตลอด เยอะเกินจนน่าเบื่อเยอะมาเยอะแต่ในเรื่องแม่งกากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
โอ้โห
สำหรับผมอ่ะสิ่งที่อยากให้แนวต่างโลกมันในหลายปีที่ผ่านมาเป็นแนวที่ดีจริงคือ คุณทำยังไงก็ได้ให้แนวต่างโลกของคุณมันดีอ่ะแล้วแนวต่างโลกองค์ประกอบหลายอย่างคุณน่าสนใจคุณมันแนวเดิมๆก็ได้แนวเดิมๆประมาณสิบกว่าเรื่องได้ถ้าแนวเดิมสิบกว่าเรื่องมันดีคุณยังดูไหมล่ะ
อืม
เอาแล้วแหละ อืม สำหรับผมว่าผมผมไม่มีปัญหากับแนวต่างโลกครับมันมันเยอะจนเบื่อก็จริงแต่ว่าถ้าแนวต่างโลกที่มันโผล่มาสิบกว่าเรื่องถ้ามีเรื่องดีจริงสิบกว่าเรื่องผมก็ผมก็มีความสุขครับในการดูเมะ
อืม
เออ
จริงนะ
ส่วนใหญ่แล้วมันชอบตัดยับอนิเมะนั่นแหละเออใช่ครับนั่นเลยเหตุผลชัดเจนว่าโลกของสตูดิโออนิเมะที่เขาสร้างอนิเมะในต่างโลกไม่กล้าเสี่ยงกับเนื้อเรื่องของมังงะกับนิยายตัวเอง เพราะบางเรื่องมันดีจริงอย่างเช่นเคสของเดนมาแล้วกันอ่ะผมจะเดนมาเลยกัน
อืม
เดนมาในนิยายคนบอกว่าเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องค่อนข้างดีทำได้ดีมากนะครับเนื้อเรื่องแบบโอ้คะแนนสูงเลยเนี่ยแต่พออนิเมะมันห่วยแตกเพราะอะไรอ่ะเพราะตัวอนิเมะตัวทางโซโลหรือตัวผู้กำกับและคนเขียนบทเขาไม่กล้าเสี่ยงกับมันหรือเรื่องที่มันเนื้อหาตัดยับเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงกับมันอ่ะ
อืม
ก็เลยทำให้แบบ
อืม
ไงนะ จะพูดจะผมก็พูดได้แค่นี้นะครับสำหรับผมคือ โอเค พูดรัวๆจนแบบ
อืม
เกือบหายใจไม่ออกเมื่อกี้ โอเค อ่าปีพูดต่อนิดนึงกับมุมมองในต่างโลกก็ได้อ่ะพี่หยุดเป็น
เออพี่ผมไม่มีผมไม่มีอะไรจะพูดพี่ ผมแค่ฟังอะไรเกี่ยวกับต่างโลกผมก็รู้สึกสมองไหลแล้วพี่ พูดงี้เลยแล้วกัน
เออ
รู้สึกสมองไหลแล้วอ่ะ
อืม <laughs> แมงมุม
มันเยอะเกินจนจนจนทำผมสมองไหลแล้วอ่ะ
อืม ก็นะ คือสำหรับผมในมุมมองผมอะผมสิ่งพวกเราสิ่งพวกเราดูไม่อะไรหรอกคือเราต้องการแนวต่างโลกที่ มันคือเป็นแนวต่างโลกเยอะปีปีหนึ่งเยอะประมาณห้าสิบกว่าเรื่องถามว่ามีเยอะได้เยอะแล้วไม่มีปัญหาผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนที่อคติแนวต่างโลกขนาดนั้นถ้าแนวต่างโลกนั้นดีจริงผมก็ดูผมก็มารีวิวผมคุณได้สังเกตไหมในเรื่องอนิเมะที่ผมเอามาพูดถึงความรู้สึกหลังดูอะแนวต่างโลกผมพูดได้กี่เรื่องอะหลายเรื่องผมไม่ได้ลำเอียงแนวต่างโลกเลยเว้ยผมไม่เคยลำเอียงแนวต่างโลกเลยถ้าแนวต่างโลกถ้าแนวต่างโลกเรื่องนั้นเสนอมาดีจริงผมก็มารีวิวผมก็คงไม่
อืม
drop นั่งเบื่อนั่งด่าแม่งไปก่อนตามนั้น
อืม
ผมผมไม่ได้อคติแนวต่างโลกเป็นการส่วนตัวแต่ผมพูดในมุมมองของผมว่าทำไมแนวต่างโลกที่มันมามามาเยอะประมาณร้อยกว่าเรื่องทำไมถึงน่าเบื่อเพราะมันมีปัญหาหลายอย่างที่ผมพูดไว้จริง แล้วผมก็
อืม
เห็นในแนวต่างโลกพวกผมก็ดูแนวต่างโลกผมทำสามตอนแรกผมทำรีวิวมาตลอดผมเห็นแล้วว่าแนวต่างโลกมันมีปัญหาจริงคือเขาไม่กล้าเสี่ยงกับเนื้อเรื่องของคนเองเขาไม่กล้าแบบ ไม่คือเนื้อเรื่องมันสมมตินิยายมันธรรมดาเนี่ยอะไรก็ตามแต่ว่า ถ้าอนิเมะมันทำให้มันรู้สึกน่าสนใจได้ก็โอเคแต่ว่า สิ่งที่พวกเราต้องการก็คือเราต้องการดูแนวต่างโลกใหม่ๆใหม่ๆแนวเรื่องใหม่เลยที่มันทำได้ดีจริงๆซึ่งณตอนนี้ยังไม่เห็นเลย ที่มันแนวเรื่องใหม่
ยังไม่เห็น
อิสกายวิซัง Re:Zero อ่า Re:Zero ก็ตอนนี้ภาคต่อพุทธเซก็มีภาคต่อ อ่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมต้องการหรือเนื้อเรื่องที่ เออพวกเราต้องการคือแนวต่างโลกที่เป็นแนวต่างโลกอ่าที่มีภาคต่อหลายภาคมีภาคต่อแล้วแต่ในเรื่องมันงันมากแล้วสิ่งพวกเราต้องการคือไอแนวต่างโลกงันมากทำให้มันดีก็จบ เขาทำดีได้แต่เขาไม่ทำใช่นั่นแหละคือปัญหาชัดเจนมากว่าวงการอนิเมะอ่ะถ้าใครอยู่กับวงการอนิเมะคุณจะบ่นตลอดว่าเฮ้ยแนวต่างโลกดีๆมีเยอะเว้ยแต่มึงไม่กล้าทำกันอะทำไมกันวะ
อืม
นิยายมันดีมั้งอ่ะมันดีมันมีเยอะแยะแต่คุณทำไมไม่กล้าทำอ่ะเพราะคุณไม่กล้าเสี่ยงกับมันแล้วคุณก็
อืม อืม
ขายการตลาดยาสั้นคือแบบว่าก็แค่ไม่ไม่โปรโมทนิยายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
ทำไมคุณคิดได้แค่นี้กันอ่ะ คุณไม่อยากคุณไม่อยากทำการตลาดระยะยาวหรอที่ยอดขายเพิ่มมาเรื่อยๆยอดขายมันไปเรื่อยๆคุณดูอย่าง Re:Zero คุณดูอย่าง วี เจ อะไรต่างที่ยอดขายไปดีขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรอ่ะ หรือ Overlord ก็ได้ถึงแม้ Overlord อนิเมะมันจะค่อนข้างที่จ่ายไงก็ตามนะแต่มันยอดขายมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เท่านั้นแหละเออสำหรับผมอ่ะ สำหรับผมคือผมอยากให้วงไอคนคนในที่มันเป็นคนสายการตลาดของอนิเมะหรือคนที่ทำอนิเมะอ่ะผมพูดเลยนะว่า คุณอย่าคิดแค่ว่าเป็นเมฟโปรโมทนิยายคุณคิดว่าทำการตลาดสั้นไว้คุณคิดการตลาดยาวๆผมเชื่อเลยว่า ผมว่าไอ้นิยายมันจะขายได้ดีคุณอยากจะสร้างภาคต่อได้แต่คุณของดีๆคุณก็มีอ่ะ
ใช่
แต่แต่มันคุณใช้ได้ไม่เป็นอ่ะ มีเยอะแยะไปหมดอ่ะ ผมเชื่อผมเชื่อนะว่าไอ้ไอ้สองร้อยสมมติไอ้ที่ผมสมมติว่าแนวต่างโลกมีประมาณสองร้อยสองร้อยกว่าเรื่องอ่ะ ผมเชื่อว่าซอสของนิยายจริงๆอ่ะที่มันดีจริงคือมีอยู่ประมาณร้อยกว่าเรื่องเว้ย แต่ดัดแปลงเวอร์ชันอนิเมะดีจริงแม่งคือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะแบบ
อืม ใช่
ก็นะ ก็เลยแบบ
อืม
ก็สิ่งที่พวกเราต้องการคือขอให้แนวต่างโลกมันที่มันโผล่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันออกมาดีก็ตามเราไม่ได้มีปัญหาแนวต่างโลกเราไม่ได้อคติแนวต่างโลกถ้าแนวต่างโลกนั้นมันดีจริง
ก็
แต่
อืม
ถ้าแนวต่างโลกนั้นมันโผล่มาเกลื่อนไปหมดมันเกิดหมดแต่มันเป็นแนวแย่หมดเลยมันแนวธรรมดาหมดเลยเราก็อคติกับมันอะเราก็มองว่าไม่เชื่อมันมันมันมาอีกแล้ววะแนวต่างโลกอีกแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเอียนเอียนแนวต่างโลกกันก็เหตุผลชัดเจนมากก็มึงมาเยอะแต่ที่มึงมาเยอะมันเป็นแนวธรรมดาเป็นแนวห่วยอย่างนั้นเลย
ใช่ อีกแล้วเหรอ
ดีจริง
setting เดิม loop เดิมอ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เออมันคือลูปเดิมก็คือเอาแนวต่างโลก แนวต่างโลกเนื้อเรื่องโอเคเนื้อเรื่องกลางๆกลายเป็นแนวกลางๆอย่างเงี้ยมันวนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมณตอนนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดีๆจริงอ่ะแต่จากนั้นก็ผมก็รอดูแล้วกันว่าในอนาคตแนวต่างโลกจะเป็นไงแต่สำหรับผมแนวต่างโลกยังไม่ตายง่ายหรอกยกเว้นมันจะขายไม่ดี
อืม
มันอยู่ได้อีกประมาณสิบปีครับสิบปียี่สิบปีเลย
ใช่
ตามนั้นครับผมแค่นี้แหละครับอืม